ก็สะสมอ่านเอานำมีผู้รู้แนะนำนะคะเขาก็นำเองเคยเฮ็ดงานภาคเอกชนกับภาครัฐมาก่อนนะคะภาคเอกชนก็เคย
อืม อืม อืมอืมอืม
เฮ็ดงานอยู่ของ
อืม
ฝ่ายวางแผนพัฒนาธุรกิจบริษัททิพยาประกันภัยแล้วก็เคยอยู่บริษัทส่งออกมาก่อนนะคะเป็นที่เป็นภาคเอกชนเหมือนก่อนหน้าที่มาลงสมัครรับเลือกตั้งเคยเฮ็ดงานอยู่กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ก็เลยได้เรียนรู้งานเรื่องของภาครัฐภาคเอกชนโอเคค่ะ
อื ม อื ม ทั้งจับประเด็นในแม่นเนาะ
<laughs> ค่ะแต่ว่าก็
สสจิราพรนี่เป็นคนที่ไว้วางใจได้ในสภาพี่น้องปองปายสมกับได้
ค่ะขอบคุณค่ะ
มอบหมายให้ไปทำหน้าที่เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวอีสานแต่ว่าช่วงนี้สสน้ำ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้ยินเขาว่าอันขับเฮาเขาว่าคนอีสานนี่มันเป็นจังไดกันมีความรู้สึกจังได
โอ้ ค่ะค่ะได้ยินคือกันว่ามีการตั้งกลุ่มขึ้นมาเว้าแนวเชิงลบกับคนอีสานเนาะค่ะ
เออ เออตั้งกลุ่ม เออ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 
ที่จริงนั่นมันก็เป็นสิทธิ์อย่างหนึ่งที่จะสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้เพียงแต่ว่าการวิพากษ์วิจารณ์อาจจะดูรุนแรงอาจจะนำไปสู่การแตกแยกในสังคม
อืม อืม เนาะเนาะมันรุนแรงจนฮอดโคตร ฮอดโคตรฮอดตระกูลเนาะครับ
แม่นแม่นค่ะที่จริงแล้วบ่ว่าคนศาสตร์อยู่ภาคใดเกิดอยู่ไสเพศใดที่จริงมันก็มีความเป็นมนุษย์คือกันเนาะค่ะมีความเท่าเทียมกัน
อืม อืมอืมอืม เออครับครับ อืมอืม
ในตามหลักการประชาธิปไตยสิทธิเสรีภาพและความเท่าเทียม
ครับ
ของความเป็นมนุษย์ของเฮา
ก็
บ่
ให้เบิ่งที่คุณภาพเนาะเบิ่งที่ความสามารถเบิ่งที่น้ำใจ
แม่นอยู่หม้อง เกิดอยู่ไสแม่นชาติพันธุ์
โดยเฉพาะคนอีสานนี่เป็นคนมีน้ำใจเด้
แม่นเป็นคนมีน้ำใจที่จริงคนอีสานเป็นคนเก่งเลยค่ะพ่อเพราะจากมื้อนั้นที่นำบอกวันที่28ตุลา
แม่น อืม
คือปกติแล้วคนบอกเขาบอกว่าคนอีสานบ้านเฮานี่บ่มีศักยภาพเป็นคนจนเป็นคนขาดบ่มีความรู้แต่ที่จริงแล้วอะเฮาเป็นคนที่มีศักยภาพแต่เพียงแต่บ่มีคนให้โอกาส
บ่มีโอกาสเออ
แม่นคือคนแต่ว่าตอนจำได้ค่ะวันที่28ที่นำบอกอะตอนนั้นรัฐบาลไทยรักไทยนี่เห็นคุณค่าของคนอีสาน
อืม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  อืมอืม
ว่าเริ่มสังเกตว่าพอดีตอนนั้นน่ะทางผู้ใหญ่เนาะค่ะในพรรคที่เป็นคนคิดนโยบายเวลาไปกินข้าวร้านอาหารเนี่ยมักจะเห็นว่าเชฟซูชิไหมคะที่หั่นปลาญี่ปุ่นน่ะมีแต่คนอีสานอ่อยต่อย
อ่าอ่าอ่า อืม อืม อืมอืม คนอีสานกุ๊กกับคนอีสาน
แม่คนกูคนอีสานเขาก็เลยว่าลองมาเฮ็ดวิจัยเบิ่งแหน่ว่า
อืม
เป็นคนอีสานหรือเป็นคนมาเฮ็ดนี่ได้จังใดมาเป็นเชฟได้จังใดเพราะว่าที่จริงมันเป็นใส่ทักษะขั้นสูงป่ะค่ะ
อืม อืม
เราก็ว่าเขาพบว่า90%ของเชฟร้านอาหารญี่ปุ่นดังๆในประเทศไทยเนี่ย
อืม
มีแต่คนอีสานนะคะก็แสดงว่าเขามีศักยภาพคนอีสานเป็นคนสู่ชีวิตดิ้นรนสู่ชีวิตแล้วก็มีแนวดีๆที่ซ่อนอยู่บักหลายหนึ่ง
อืมเออ เพราะฉะนั้นค่อยฮักกันไว้แพ่งกันให้มันแก่นเถอะเนาะอยู่ในแดนด้านเดาคือเสือเผ่าไทยเฮานี่ล่ะเออ
แม่นแม่น แม่นอยู่ใส่กับคนไทยนำกันค่ะ
ครับ เอาขอขอบคุณสสจิราพรหลายๆ
หากันได้ดีกว่า ค่ะ
อัน
ค่ะ
อัน